หอย<ห>บ่อ<ห> <laughs> อ้ายอ่ะทุกคนชิแมป้อนสาวน้องเด้ออ่ะ <c oughs> เขาอายเลยนี่อุ้ยกินเลยเ <c oughs> สร็จป,ปะแ่บนัวดีเค็มอ่อนอ่อนอุ้ยก้างปาก สบายดีทุกคนเขาต้อนทุกคนเข้าสู่ซ่องน้องพุทธชร์ชาแนลเดิมวันนี้น้องก็มบด้มาผู้เดียวเนาะน้องมีสาวงามจากเมืองทาแขกมานำานอะขอต้อนทักน้องกิฟสาวลาวสบายดีทุกคนสื่ออย่างเสื่อันน้องกิฟสาวลาวชาแนลน้องคนก่ลัที่เปิดซ่องใหม่น้องฝากทุกคนได้เป็นติดตามในน้องสิให้ลิงไว้น้องทุกคนเนาะเออเดี๋ยวื้นนี้เขาสิพากันมาต่ำ หอยกินเนาะอันนี้ก็เป็นหอยโป้เนาะหอยแซ่บๆเฮ้ยคุณชิมมะละกอหอยขาวะอ้าวไปไปหินนี้มาเดี๋ยวจับต้มเลยให้ตังไลยหนีกิบต้มเลยต้มแซ่บเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะคั้นว่าอะไรใหญ่หางซีโบด้กินเนาะเอออันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงที่ว่าเกี่ยงกันไว้เนาะเดี๋ยวจะมาเริ่มใส่บักเพล่ะอ่ะหาหน้องกิ้นได้บักเพล็ซอยเนี่ยเนาะก็ิใส่แบบเผ็ดเยอะๆเผ็ดยุยๆซีนา ก่อนอื่นต้องถามก่อนถามว่าอ่าสมมติว่าผู้บ่าวไทยอยากได้มาเป็นเมียใช่ไหมค่าดองนี่ซีประมาณเท่าไหร่โอ้ซีเอาเมื่อไรแล้วแต่แม่เอิญเอาบอกแล้วแต่แม่เอิญเอาอันนี้กันเลยขั้นหากว่าผัวรวยแน่กซีเอิญแพงเนาะแม่แลยขั้นผัวรวยแน่กเอิญแพง<อ>ขั้นผูผมิมีแด็กเอิญเนิมให้ภูมิมีเด็กก็ไปขอให้เนาะได้อยู่ได้อยู่ จีบดเนาะอิงสูดีบเนาะขับมวยผัวแสดงว่าสูดขับมวยผัวแสดงว่าสวยบลายบลายได้ตอนนี้ยังไม่ทันมียังน้อยอยู่น้อยอยู่จักปีละสวัสดปีสวัสดอุ้ยกำลังออออมาที่ไปชิคามเพลกินเนาะซสำนีเพลตหรือโบเพลตเพล้ตได้ได้เนาะโอ้ยโอ้ยรับตาไว้เด้อกระเด็นเข้าตาเด้อ แขงเอฟบีซีน่ะไอ้ฝากกิ๊บซอยเอสเซสนาาวิธีแต่งว่าให้ขอดตาคือนับขึ้นอ๋อโอ้ยชิมซีมาชิมซีมีวิธีน่าขึ้นพอดีว่ะซมซายน้องกิ๊กต่ำน้องกระิมาปอบังงบังนาวก่อนนะมีเสียงไก่เข้ามาพร้อมธรรมชาติบ้านเฮาธรรมชาติ แบบจุดจะเล่ยธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนี่ยอากาศเย็นดีหาในเมืองบ่ได้ได้แบบนี้นในเมืองหาบ่ได้หาในเมื <laughs> งบบองบ่ได้ก,กระเทือกได้เนาะถือไปอีแบบน้องกระิป,ปาดหัวตกนาวออกอกับน้องคันหักปลาเฮาใส่หัวมันทำมันกระกิมีแบบรสชาติกรอน,น้อยๆกระเทือวใส่หัวกระสิบเป็นคลมป็นแะ บลูดาวนี่ก็อะไรมะมดีกระซิมใไซเป็นน้ำตาลเลยบอเป็นนัวเป็นปนัวใส่หลายกระเซ็บหลายใส่น้อยกระเซ็บน้อยาตามสไตล์เนาะอ่ะรับตาไว้ลับตาไว้ไหม <c oughs> อาเข้าขึ้นก็ได้ไปกินหลายผมซิลนกินน,น้อยๆน,ยนาะเดินกินท่นึงอันนี้ก็เป็นน้ำตาลเนาะซูกกาอันนี้โมเมนผลิตภัณฑ์จากคนไทยบริจกนี่ มีภาษาไทยนําบุกหอยเว้าไทยเด็ดบุหอยเว้าไทยหรือว่าฟังภาษาไทยเข้าใจได้จังไลยของกินของใส้สไลด์ก็เป็นอาจากประเทศเพื่อนบ้านมืดกับจากประเทศไทยเนาะไม่กระทั่งกะปิเนาะกะปิตุ้ยใหญ่ๆที่ก็เป็นกะปิไทยพอมาจากประเทศไทยดีอ่ากับสินี้น้ำตาลเป้งนัวกะปิข้าใส่บอกใช่ใส่ล่ะ อมองเหม่งกระปีจับกระปีมาเจ้กเก,กลืออ๋อสงสัยกระปี้วนแล้วเอาเกลือมาดอกใส่ลืมเบิงน้องมือน,นี้โผ่ไปเมอไหร่เม่อไ่นะอันนี้ก็เป็นหอยที่ว่าน้องลวกไวน้อนอกนี่หอยแบบบานๆกระซิบลวกดูดไปลาไหลลวกดูดเดียวหอยเหี่ยวแล้วตับเอาตับแล้วหรือเปล่าได้แหละ ห่อยไาสิปาดเครื่องยาี๋ยวบูปาดเลยใส่มื่โตเลยเลยอันนี้กับล้างเรียบร้อยเนาะแต่สีมาคขั้นเติมน้อยนึงขื้นเมือกปะใส่เลยใส่ไปเลยใสเลยเขาให้กินแบบยังไงสบายมีอะไรก็ใส่ไป แบบบานๆจะเซ่บไวทุกคนคนหรือหอยหอยมาเอ้อยากโยกไว้มาเอไอสวนโยกมาบัตนึ่งหาน้องกิบเอาปลาแดกดิบมาใส่ดูวยบัตรหนึ่งอัน <c oughs> นี้มะนาวใส่ลงไปเลยปลาแดกดิบแบบ มันบานเลยเแซ่บแซ่บเห็ดเอ็เนาะมักไว้เนี่ยลาแดกตอนแบบเน้นๆเลยมีหนอนบ่หันบ่มีแต่ปลามันบ่นใส่บ่ใส่ตอนปลาบ่าบ่จะใส่หนอนมันไม่มียวะยวะมาหอมแนวดับเนี่ยบ่ แล้ละเค็มนแล้วเค็ยไหมทุกคนมาเบิง่งเหาที่ใส่ตัวปลาเด็กให้เบิง่งเอาปลาเด็กแบแบแซ่บๆเลย<ม>นี่แต่แซ่บวะทุกคนแต่แซ่บวะใส่เลยกินโซ่เลยดูเอ้สิดีบอ่ทคนละคนมันต้องจีบกันต้องเอรมันต้องไม,งม,งม,งมง่มีแบบจ<ม>ีบกินแซ่บ ไมบาไอ้ไม่เยอะๆจ้าหอยเลบแซ่บๆเลยต่มเองยังหอมเองนะมาแข่งแล้วนี่นะหอมเลยทุกคนแซ่บเลยสีมือสาวๆแซ่บเลยเสาว้าเห็ดกิจยังกระแซ่บแล้วเขาก็สิ้นใส่พัดตืมเนาะหอยลงไปจิ้วๆตรงน้าใส่แล้วใส่แล้วใส่เกียงเปลือกมันสีงามไป งามคนแท็นเลยงามงามแต่จแซ่ผู้สาวลา่าเพชรขีดจะแม่แซ่ซิมบอซิมบออ่ะน้องกิ๊บซิมต้องผูกน้ำมะน้ำแซ่เอาอีลีแซ่เข้มข้นจริงบรวผักปุ่งเพิ่มเลยเป็นน้ำประเดกนะมันซูรดนะ จานห้องก็เกี่ยมพร้อมแล้วแต่งแบบง,งามๆเลยมีอันนี้มานำเอาเมาื่กิบถอกถือว่าเข้าต่ำบัดเดี๋ยวผ่านหมดโบ๊ทซิมอีกเออซิมแล้วแต่แบบบ๊ปรุงตต่มอีกแล้วอ่ะเบง่งได้ทุกคนมแต่แซบปะถอดลงไปเลย,อ,ยอุ้ยอ,อ,อุ้ยหอยเหียอุ้ยอุ้ยเอาให้ใกล้กลินจะ เปิดท่าได้พอแบบนี้เสร็จป่ะ้าเฮียอยู่ตีนสามอันนี้หอวเฮียหอวเฮียยังไม่เบ็ดยังมีอันนี้น้ำเขาเอิญยังเธอดิเอ้ยยังไงมทุกคนบ้านบ้านไอ้เอิญยังกระทินลืมทิ้งกระทินลืมกระทินลืมทิ้งกะทินลืมทิ้งน้องหัวกะทิน โบมีอะไรที่ใส่ลงไปมาเลยเศษหายซุปซ่าปอนเรียบร้อยเนาะพร้อมกินพร้อมทานพร้อมเสิร์ฟมาเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าอ้าวบวงมีก้านเดียวอ่ะบวงไปอย่างเนาะเดี๋ยวสิลองพากลิ่นมึงชิมแซ่บๆไปเลยค่ะทำวิธีกินเขาต้องนไปน้ำนี่พักไปคั่กไปพันไปน้ำ อหอยใช่เลยใส่กะทินลืมทินน้ำให้ทุกคนกัน,น<ะ>เลยอพันพันครับดีกจ้าเ <laughs> นาะไผ่มักพัฒนกระพัดปล่อยไผ่โบไผ่โบกินพักกระโบเป็นอย่างเนาะแต่ว่าหอยเขาเป็นตัวแซ่บหลายอันนี้ก็เป็นหอยใหม่ๆเลยอหอยใหม่่ๆหหหหอยหอยอยใใมญ่ อ่อยยมกักผิดดิออกระักเผิดน้ำได้บอยามมนบุพิดสิน่ะไหนเซกบอเ็ศกทุกคนเ็กกินไปเลยสองตัว อยากมากก็มาเด้เดี๋ยวสิต่ำสุก้กินเนาะกินใส่บวกมันบ่คักทุกคนจัดเลยมือเขาล้างมาสะอาดแล้วเน่แซ่บแซ่บเพื่อนนุมน่มๆมาประแดกกินแล้วได้เอ้าให้น้องสาธิตให้เบิ่งดูเขาขออนุญาตเอามือเด้อเดี๋ย <c oughs> วเขาล้างมาสะอาดแล้วทุกคน <c oughs> ทุกคนก่อนเขาจะไปกิ่นอนันเจ้เด็ด แมนต้องอย่าลืมกดติดตามเพจของงานสะอันน้องเอาใหม่ตอนใหอ่ะทุกคนก่อนที่เาจะไปกินอันประเดกแบบสดแซ่บๆนี่ค่ะเ้าขอกำลังใจให้อันน้องกิฟต์แน่อย่าลืมไปกดติดตามซองน้องกิฟต์สาวเรากดไลค์กดแชร์ในเดิมแซ่บๆกดซับซับสไครนําลูกค้าเอ้ยลูกค้าก็ฝากนะทุกคนเนาะน้องใหม่ปัญหากับเพฟซซ่อง นี่พาไปเห็ดเลยทุกคนเป็นแม่ค้าเลยเหม่จีแบบกลางกระยามันทุกคนมันมันละเอียดแล้วกลางนะโมเป็นอย่างมันบทคาคอแคลเซียมแคลเซียมแคลเซียมแซ่บๆเลยทุกคนอืแซ่บจอนเลยเอาปอนดิเนปอนดิเนนิมพีกางตัวไหนกางง่ายเทาก็เอาอก ชิเมะป้อนสาวน้องเด้ออ่ะเขาอายเลยนี่อื้กินเลยเศษปะแซ่บนัวดีเค็มอ่อนๆอุ้ยก้างปักมางข้างก้างไม่เงี้ยต้อออกน้อยหนึ่งก็แขนจับแล้วขัดเนาะเอาข้าวเหนียวมาพร้อมเศษเศษกินกินแบบไหนก็แซ่บทุกคนกินกับข้าวก็แซ่บกินลาลาก็แซ่บ คันพะหิวหรือว่าพะยากนะกะมาได้มาได้เนี่ยตอนเน้นๆทุกคนมันติดมาพร้อมทุกคนชิคกินให้ลองเบิง้งใครเคยกินปลาแดกแล้วหรือยังเดือดตอนปลาแดกแล้วหรือยังอันนี้ก็เป็นตอนปลาแดกเด็ดเนาะ ถ้าหากว่ายังบุคคลกินเราต้องไปลองกินไหนภาษาไทยเอิญยังปลาบัตรเล่าเราเอินปลาแดกบุคคลเอิญกันมะเนาะปลาแดกคันคำว่าแดกแปลเป็นภาษาเราคือความหมายคือยังหรือว่าภาษาไทยอะแดกแแดกสเต็กแดกห้าบอกพี่น้องปลาแดกเนาะปลาแดกแดกกับแดกนะฮะทุกคนนั่นคนละคำศัพท์บา โอ้สมัตคือว่าเมนูนี้อะจัดจานหลายกลิ่นกับต่อนสวยๆแบบนี้รู้สึกว่าสวงมีแหงเนาะเนี่ยมานะทุกคนกิบสิปป้อนอันเลย ปากว่ามาได้ <c oughs> ทุกคนคะตอนนี้น้องก,กะแล้วกันน่องกิ๊บสาวรานเนาะก็ <c oughs> ต้องขอขอบใจทุกคนเนาะที่ว่าเบิ้งคลิปพวกเขาจนเอดจบแล้วกันทอดนี้เนาะกะต้องขอขอบใจน้องกิ๊บไดหลายที่ว่ามะหวมเฮ็ดสม้มเฮ็ดส้มต่ำปะซันบมมนนะูไปเนาะเฮ็ดต่ำหอยกินน้ำกันเนาะหอยแบบแซ่บเแบบลาวเวลาม่มีไม่น่าอยากเฮ็ดเมนูอยอยากซื้ยกิ๊บหรือเป่มี <c oughs> มนนาท้าติดตามเลยคุณอ่ามันจะเป็นเมนูดเนาะกฟัติตามซองน้องพันได้แล้วกะขอบใจทุกคนที่มาเบิงคคีปเฮาจนจมนาอตอนนี้น้องกบน้องกี๊กะน้องขอตัวไปแล้วายบายเล้ทุกคนเด้อตำหอยเด้อยังเหลืออีกหลายมากินเป็นหมูได้นะขอากเนาะได้ไงที่ละที่วะ น้องกิฟตกับซองใหม่ของกำลังสั่งซองเอาบุ๊บบอลขนาจ้องคือสั่งจ้องนี่เนาะเนี่เต้เนาะเอาค่ะนี่เห็นเด็น้องกิฟบจับจับสบายทุกคนมีภพกับกิฟตน้องกิฟตเองมีน้องกิฟตจ๋าสิมาเปิดตู้เปิดซองใหม่ของน้องกิฟตคือ คือสองคือน้องกิ๊สาวลาวขอฝากนะฝากตัอในเดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดสติ๊กเรทุกคนวันนี้น้องกิ๊มาเป็นผู้ช่วยของเว้ยดนอมพุทธศา